ยังคิดอยู่เลยนะครับว่าถ้าหากเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นในช่วง ก่อนหรือใกล้สงกรานต์เนี่ยแล้วรถต้องซ่อมหลังสงกรานต์เนี่ย น่าจะเจอ เหตุการณ์ที่รถแย่งกันเข้าศูนย์จำนวนมากแน่ๆแล้วก็เป็นจริงครับจากในคลิปนี้คือ ผมจอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็ถูกคันด้านหลังเนี่ยขยับเข้ามาชนท้ายนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ ทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับก็ขยับรถไปจอดตรงที่ปลอดภัยนะครับเพื่อเช็คความเสียหายแล้วปรากฏว่ารถผมก็ฝากระโปรง มีอาการกระดกขึ้น นะแล้วก็กันชนมีได้รับความเสียหายแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่หลังจากออกจากจุดเกิดเหตุมานะครับพบว่าสัญญาณไฟสีส้มตรงฝั่งขวามือรูปสัญญาณกุญแจรถนะมันขึ้นอาการจะคล้ายกับแบตเตอรี่รีโมทของ กุญแจเราหมดนะครับแต่ว่าไอ้กุญแจรีโมทเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนแบตไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเกิดอุบัติเหตุนี่เองนะฮะ วิธีการสตาร์ทก็เลยต้องใช้วิธีการเอากุญแจไปจ่อกับปุ่ม start stop เพื่อสตาร์ทชั่วคราวไปก่อนนะครับซึ่งกว่าจะจองศูนย์ได้เนี่ยศูนย์ก็บอกว่าช่วงรถหลังสงกรานต์นะครับก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับทำให้คุณอาจจะต้องได้คิวปลายเดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้น ระหว่างทางเนี่ยผมก็เลยประสบปัญหาที่ไม่สามารถใช้ระบบ keyless ได้เนี่ยกดปุ่มสีดำเพื่อล็อกรถเนี่ยล็อกไม่ได้นะฮะ กดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วก็ ต้องใช้วิธีการกดจากรีโมทอย่างเดียวถึงจะสามารถล็อกรถได้เนี่ยกดจากรีโมทถึงจะล็อกได้เช่นกันครับฝากระโปรงหลังก็เปิดไม่ได้นะฮะพอส่องใต้กันชนหลังก็เจอเซ็นเซอร์ตัวสีดำตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยคิดว่าตัวนี้แหละน่าจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุนะ ของการความเสียหายในครั้งนี้แล้วก็สังเกต layout ของเพจพลาสติกเนี่ยก็ไม่ค่อยตรงกันระหว่างซ้ายกับขวานะครับตรงนี้ก็มีอาการเผยขึ้นมาก็เลยลองถอดกันชนดูครับแล้วก็เจอเซ็นเซอร์ตัวนี้จริงๆ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่เวลาที่เราถือกุญแจไปใกล้ฝากระโปรงหลังเราจะสามารถแตะเปิดได้แต่เปิดฝากระโปรงหลังได้นะครับตรงนี้มันมีอาการหักอย่างที่เห็นในคลิปแต่ถ้าจะรอเปลี่ยนเนี่ยก็ปลายเมษาเอาแล้วระหว่างนั้นจะเอาอะไรใช้ผมก็เลยทำการ ขยับดูนะฮะแล้วเคสนี้ก็โชคดีที่มันไม่ได้พังเสียทีเดียวขยับก็ยังคงใช้ได้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าถึงตอนที่เอาไปเข้าศูนย์เนี่ยก็คงต้องแจ้งเปลี่ยนกันละครับแต่ว่ามาเจอปัญหาเพิ่มอีกอันนึงคือเอ้า เจอสนิมซะงั้นนะครับ หลังจากขยับเซ็นเซอร์แล้วนะครับสัญญาณไฟสีส้มทางฝั่งขวามือของหน้าปัดก็หายไปนะครับแล้วก็ระบบ keyless สามารถกลับมาใช้ได้ปกติอย่างไรก็ตาม ก็ยังคงต้องยืนยันว่าก็คงต้อง เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์นี้นะครับก็ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับจะถูกติดตั้งอยู่ตรงฝากระโปรงหลังเพราะฉะนั้นถ้าใครถูกชนท้ายก็ตรงนี้ก็ทำคลิปมาเป็น ตัวอุทาหรณ์เตือนนะครับว่าถ้าถูกชนท้ายเนี่ยให้ตรวจสอบระบบ keyless ของรถด้วยนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับได้รับผลกระทบจากการถูกชนท้ายไหมนะครับอย่างในเคสนี้โชคดีขยับและยังคงใช้งานได้ไปชั่วคราวก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าชนแรงกว่านี้ก็คงขยับแล้วคงไม่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ทำคลิปมาเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ